คุณแม่พิพลอยเคลื่อนไหวถึงลูกสาว แห่ให้กำลังใจล้นหลาม จากเหตุการณ์อุบัติเหตุของเน็ตไอดอลชื่อดัง พิพลอยพัชรพร อินเทศ รถเก๋งนิสสันจู๊คสีขาว ชนเสาไฟฟ้าแล้วตกข้างทาง ภายในรถพบสามีตะและลูกอีก2คน น้องจ๊ะจ๋าวัย 4 ขวบ และน้องเจด้าวัย 3 เดือน ได้รับบาดเจ็บขณะนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอาการปลอดภัยแล้ว แต่สาวพิพลอยเสียชีวิต ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องและแฟนคลับต่างแสดงความเสียใจจำนวนมากโดยทางด้านคุณแม่นางสมคิดอินเทศได้เคลื่อนไหวถึงลูกสาวผ่านเฟซบุ๊กโพสต์ภาพลูกสาวในภาพขาวดำพร้อมกับระบุข้อความว่ารักเธอจังเลย ไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์คนสวยของแม่ เธอทำให้ฉันยิ้ม ต่อมาก็ได้โพสต์ภาพขณะรอเข้ารับศพของลูกสาวพร้อมกับระบุข้อความว่าห้องนี้คงไม่มีใครอยากมาใช่ไหม ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมาที่นี่ คือมันบีบหัวใจของคนเป็นแม่สุดๆ ท่ามกลางชาวเน็ตเข้ามาให้กำลังใจกันอย่างล้นหลามทางทีมงาน NineNews ก็ต้องขอแสดงความเสียใจมาณที่นี้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ